สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการทันเรื่องทองกับ GCAP GOLD อีกเช่นเคยนะคะ รายการที่จะมาอัปเดตทุกข่าวสารเกี่ยวกับราคาทองคำให้ท่านผู้ชมทุกท่านไม่พลาดทุกโอกาสทองมองขาดทุกโอกาสการลงทุนค่ะ และสำหรับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะคะ ก็ราคาทองคำเนี่ยนะคะ ก็ยังคงยืนอยู่เหนือระดับ 1,700 เหรียญได้เป็นวันที่ 2 แล้วนะคะ เมื่อคืนนี้เนี่ยพุ่งขึ้นกว่า 1% เลยนะคะ ถือว่าทำนิวไฮในรอบสัปดาห์นี้เลยทีเดียวนะคะ ก็ทำไฮไปที่ 1,737 เหรียญนะคะ ก่อนที่เช้าวันนี้เนี่ยจะมาอยู่ที่ประมาณ 1,720 เหรียญนะคะ สาเหตุหลักๆนะคะที่ทำให้ตัวทองคำเนี่ยนะคะ ราคาพุ่งสูงขึ้นนักลงทุนเนี่ยก็เข้ามาลงทุนในทองคำซึ่งเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยนะคะ ก็หลังจากที่ตัวเลขนะคะเศรษฐกิจเมื่อคืนนี้ที่มีการประกาศนะคะ ปรากฏว่าก็ออกมาเนี่ยค่อนข้างอ่อนแอเกินกว่าคาดนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็เลยทำให้ดอลลาร์เนี่ยอ่อนค่านะคะ แล้วก็เป็นแรงหนุนเข้ามายังทองคำซึ่งเป็น สินทรัพย์ปลอดภัยด้วยนะคะ ซึ่งตัวเลขตอนนี้น่าจับตามองเนี่ยก็แน่นอนค่ะว่า ผลกระทบจากเรื่องของไวรัสโควิด -19 นะคะ ก็แน่นอนว่าจะกระทบในภาคของการว่างงานนะคะ ซึ่งเมื่อคืนนี้นะคะตัวเลขจำนวนผู้ขอรับ สวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์นะคะ ครั้งแรกเนี่ยของชาวอเมริกันนะคะ ก็ปรากฏว่า ตัวเลขจริงๆเนี่ยพุ่งขึ้นนะคะ 4.4 ล้านรายนะคะ ซึ่งก็สูงกว่าที่นักวิเคราะห์เนี่ยเขาคาดการเอาไว้ที่ 4.3 ล้านรายนะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะว่าก็มาจากเรื่องของการล็อกดาวน์ประเทศนะคะแล้วก็กิจการเนี่ยต้องพากันปิดกิจการนะคะ ก็ทำให้มีการปลดพนักงานจำนวนมากนะคะ และนอกจากนี้นะคะ ยอดขายบ้านใหม่นะคะ ก็ดิ่งลง 15.4% นะคะ เมื่อเทียบในรายเดือน ก็ถือเป็นการทรุดหนักที่สุดนะคะ นับตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปี 56 เป็นต้นมานะคะ ก็เมื่อคืนนี้นะคะ ลดลงมาสู่ระดับ 627,000 ยูนิตนะคะ ก็ถือว่าต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์เนี่ยเขาคาดการเอาไว้ตอนแรกที่ระดับ 645,000 ยูนิตนะคะ เดือนก่อนหน้าเนี่ยยังอยู่ที่ 740,000 ยูนิตนะคะ เพราะฉะนั้นตัวเลขที่มีแนวโน้มเป็นขาลงแบบนี้ก็เลยทำให้ นะคะก็ บอกกันนะคะว่าเศรษฐกิจเนี่ยมันค่อนข้างทรุดหลังจากที่เกิดไวรัสโควิด -19 นะคะ แล้วก็ยังมีตัวเลขดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อด้วยนะคะ PMI ซึ่งเป็นรวมภาคการผลิตแล้วก็ภาคการบริการเบื้องต้นของสหรัฐนะคะ ซึ่งปรากฏว่าเมื่อคืนนี้ออกมาเนี่ยก็ทรุดตัวนะคะ สู่ระดับ 27.4 นะคะ ซึ่งก็ถือเป็นระดับที่ต่ำสุดเป็นประวัติการณ์ นะคะ จากระดับก่อนหน้านี้อยู่ที่ 40.9 นะคะ เนี่ยคือสาเหตุหลักๆนะคะ ที่ทำให้เมื่อคืนนี้ราคาทองคำค่อนข้างพุ่งสูงขึ้นนะคะ เมื่อคืนจริงๆราคาน้ำมันเนี่ยก็ยังคงพุ่งสูงนะคะ จากเหตุเรื่องของความตรึงเครียดในอ่าวเปอร์เซียนะคะ หลังจากที่คุณทรัมป์เนี่ยได้มีการขู่ที่จะยิงเรือรบของทางอิหร่าน ถ้าเกิดว่ายังคงเคลื่อนเข้ามาใกล้อยู่นะคะ แล้วก็ ตอนนี้เนี่ยทาง สหรัฐเองนะคะ ก็มีแนวโน้มที่จะลดการผลิตน้ำมันลงนะคะ เนื่องจากว่าราคาน้ำมันเนี่ยมันค่อนข้างทรุดนะคะ ตรงนี้มันก็คือเนี่ยก็เลยทำให้ตัวสัญญาน้ำมันดิบนะคะ ก็พุ่งสูงขึ้นเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวเบลจะขอเรียนเชิญอาจารย์ปุ้ยเนี่ยเข้ามาอัปเดตแนวโน้มในเชิงเทคนิคเลยนะคะ ว่าตอนนี้ราคาทองคำที่มันอยู่ในระดับ 1,700 เหรียญได้เป็นวันที่2เนี่ยมีแนวโน้ม แล้วก็ปัจจัยทางเทคนิคที่น่าจับตามองอย่างไรนะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์ปุ้ยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ 1,700 เหรียญวันนี้เนี่ยเป็นวันที่2ได้แล้ว อาจารย์ปุ้ยมีมุมมองอย่างไรบ้างคะ
ครับก็ มุมมองเนี่ยนะฮะราคาก็ยังสามารถที่จะทรงตัวในระดับสูง นะครับนะก็มันก็ยังมีปัจจัยหนุนอยู่นะฮะที่ทำให้ มีแรงซื้อในฝั่งของทองคำเข้ามานะครับโดยเฉพาะเมื่อวันวานเนี่ยนะฮะทำบริษัท ราคาทองคำเนี่ยได้ทำจุดสูงสุดนะครับที่บริเวณ 1,738 เหรียญ นะครับซึ่งก็ใกล้เคียง กับของ เดือน 4นะครับนะวันที่ 14 เดือน 4 เนี่ยนะซึ่งราคาได้ทำจุด สูงสุดที่บริเวณ 1,746 เหรียญนะครับก็ใกล้เคียงกัน นะดังนั้นเนี่ย ถ้าเราดูมุมมองทางเทคนิคแล้วเนี่ยมันจะเกิด สัญญาณที่เรียกว่า double top นะครับดังนั้นเนี่ย โอกาสที่ราคาทองคำจะเกิดการย่อตัวหรือพักตัวลงมาเนี่ย ก็ยังมีความเป็นไปได้อยู่นะครับแต่ว่าการอ่อนตัวหรือ พักตัวลงมานะการอ่อนตัวหรือพักตัวลงมาแล้วเนี่ยหากราคามันยังไม่หลุด 1,700 เหรียญเนี่ยนะครับนะแนวเนี้ยยังสามารถที่จะเข้าซื้อเก็งกำไรได้อยู่นะครับนะอาจจะมีการทดสอบในรอบที่2ที่3นะฮะนะก็อาจจะมีการติดตัวขึ้นไปได้อีกก็ได้นะครับนะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราก็คงจะต้องจับตาดูที่ระดับราคา 1,700 เหรียญ นะครับถ้ายังไม่หลุดเนี่ยมันก็ยังสามารถที่จะดีดตัวขึ้นได้อีกรอบหรือ2รอบนะครับดังนั้นนะบริเวณแนวรับเนี่ยจะอยู่แถวที่บริเวณ 1,718 เหรียญ แล้วก็ 1,713 เหรียญตามลำดับนะครับ นะก็ ลองเสี่ยงเข้าซื้อดูนะครับนะถ้าหลุด 1,700 เหรียญก็stop loss ออกไปนะครับ ทีนี้แนว ที่จะต้องปิดสถานะทำกำไรนะครับก็ มองว่าแนวต้านเนี่ยก็น่าจะอยู่แถวๆที่บริเวณ 1,738 เหรียญนะครับซึ่งเป็นไฮเดิม ซึ่งเป็น จุดที่ทำนิวไฮของวันวานเนี่ยนะฮะก็ เป็นจุดที่จะต้องตัดสถานะทำกำไรนะครับแล้วก็ในเบื้องต้นเนี่ย ปัจจัยหนุนเนี่ยนะฮะไม่ว่าราคาน้ำมันนะหรือ ตัวเลขเศรษฐกิจที่ออกมานะฮะซึ่งก็รวมไปถึงจำนวนผู้ติดเชื้อนะฮะที่ยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับเนี่ยปัจจัยเหล่านี้ยังคงเป็นปัจจัยหนุนที่ทำให้ราคาทองคำนั้น ยังคง ทรงตัวอยู่ในระดับสูงต่อไปได้นะครับ นะก็ฝากนักลงทุนนะฮะเก็งกำไรภายในกรอบนะครับที่ให้ไว้นะฮะก็ยังโฟกัสไปในทิศทาง ขาขึ้นอยู่นะครับ นะถ้าหลุด 1,700 เหรียญเราค่อย stop loss ออกไปนะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของทองคำ 96.5 นะครับ ภาพรวมของทองคำ 96.5 นั้นนะฮะยังดู แข็งแรงอยู่นะครับนะราคาสามารถที่จะยืนอยู่เหนือระดับเส้นค่าเฉลี่ยทั้งระยะสั้นและก็ระยะกลาง นะครับในขณะที่สัญญาณของ RSI นั้นนะฮะยังยืนอยู่เหนือระดับ 50 นะครับซึ่งก็บอกว่าสัญญาณยังคงบวกอยู่ นะในขณะที่ MACD นะครับนะฮะ วันนี้นะฮะ MACD เนี่ยเส้นค่าเฉลี่ยยังคง ทะยานขึ้นอยู่นะครับนะฮะแล้วก็ยืนอยู่เหนือระดับเส้น zero line นะครับจะบอกสัญญาณที่ยังเป็นบวกเช่นกันนะครับนะแม้ว่าจะมี ย่อ พักตัวหรือย่อตัวลงมานะฮะนักลงทุนก็ยังสามารถที่จะ รอเข้าซื้อนะฮะตามกรอบแนวรับนะฮะโดยเรามองกรอบแนวรับไว้แถวๆที่บริเวณ 26,300 บาทนะฮะแล้วก็แนวรับถัดไปก็จะเป็น 26,250 บาทนะครับนะก็ ฝากนักลงทุนนะครับนะฮะเก็งกำไร ตามกรอบนี้นะฮะแล้วก็ จุดที่จะเป็นแนวต้านเนี่ยก็อยู่แถวๆที่บริเวณ 26,650 บาทนะครับ ดังนั้นเนี่ย จับตาดูฮะแถวแนวรับบริเวณ 26,300 บาทเนี่ยนะครับจะเป็นแนวรับของวันนี้นะก็ นักลงทุนก็ยัง สามารถที่จะเข้าซื้อเพื่อเก็งกำไรได้นะครับโดยที่ยังโฟกัสไปในทิศทางขาขึ้นนะฮะ ก็ นะสำหรับวันนี้ก็คง มีมุมมองในลักษณะที่เป็น ย่อเพื่อขึ้นต่อนะครับนะก็ เข้าซื้อตามกรอบไปนะครับแต่ถ้ามีความคืบหน้านะฮะในสัปดาห์หน้าเนี่ยเราค่อยมาติดตามทิศทางแล้วก็แนวโน้มราคาทองคำกันต่อไปนะครับ
ขอบคุณอาจารย์ปุ้ยมากเลยนะคะสำหรับแนวโน้มในเชิงเทคนิคในวันนี้นะคะค่ำคืนนี้ค่ะจะมีตัวเลขเศรษฐกิจนะคะอยู่ประมาณ2ตัวนะคะในเวลา 1 ทุ่มครึ่งนะคะตัวนี้จะเป็นยอดคำสั่งซื้อสินค้าคงทนนะคะคาดการไว้เป็นบวกกับราคาทองคำนะคะแล้วก็ในเวลา 3 ทุ่มนะคะจะเป็นดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคนะคะจากรัฐมิชิแกนนะคะตัวนี้ก็คาดการเอาไว้เป็นบวกกับราคาทองคำนะคะช่วงนี้นะคะแน่นอนว่าผลกระทบจากโควิด -19 เนี่ยมันมีผลกับเรื่องของเศรษฐกิจโดยตรงนะคะเพราะฉะนั้นพวกตัวเลขที่มีการออกในช่วงกลางคืนเนี่ยแน่นอนว่าค่อนข้างทำให้ราคาทองค่อนข้างผันผวนนะคะอย่างไรก็ดีค่ะแนวรับแนวต้านนะคะวันนี้อยู่ที่แนวรับนะคะที่ 1,718 เหรียญแล้วก็แนว ต้านนะคะอยู่ที่ 1,731 เหรียญนะคะก็วันนี้นะคะปัจจัยข่าวแล้วก็ปัจจัยทางเทคนิคนะคะก็มีเพียงเท่านี้นะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมาติดตามกันต่อนะคะในอาทิตย์หน้านะคะ กับรายการทันเรื่องทองกับ GCAP GOLD ค่ะทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์ในเวลา 8:50 น.เป็นต้นไปขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านค่ะสำหรับอาทิตย์นี้สวัสดีค่ะ